สดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
ครับวันวันนี้มาซื้ออะไร
เอ่อ มาซื้อหลายอย่าง มาซื้อตัว ที ไอ ซี วี ซื้อยางหุ้ม แอร์ลูกฟิตหลายอย่างค่ะ ไฟสแตนเนอร์
อืม อ่าปกติคุณลูกค้าใช้บริการกับทางอ่าเอ็มเพสนี่ประจำไหมครับ
ประจำค่ะ ถ้าเกี่ยวกับงานแอร์นะคะ แอร์เอ
อืม
เอช ยู เอฟ ซี ยู จะใช้แต่ร้านนี้
ครับพอใช้บริการแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการบริการ
ก็ ก็ประทับใจไม่ว่าจะพนักงานตัวสินค้าหรือการ โดยรวมอะค่ะ โอเคได้
ครับ
ได้
และมีอ่าอะไรแนะนำไหมครับกับการบริการของเราหรือว่าเป็นเรื่องการบริการเรื่องสินค้าอะไรประมาณนี้ที่อยากให้แนะนำ
อ่าเรื่องเรื่องพนักงานบริการเนี่ยเอ่อโอเค perfect และดีและเต็มร้อยแต่ว่าเรื่องสินค้าบางตัวที่เราต้องการอาจจะยังมีไม่ไม่ได้ตอบโจทย์มากมายแต่อันนี้แต่เข้าใจนะว่าของบางอย่างที่เราต้องการเนี่ยมันก็จะขาดตลาดอันนี้เข้าใจแต่ว่าบางอย่างที่มีก็โอเคเสิร์ฟได้สบาย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
และการเดินทางมาเนี่ยลำบากไหมครับหรือว่าเดินทางมาแบบยากไหมครับ
ไม่ยากหรอกค่ะทุกวันนี้ทางด่วน
ทางด่วนอ่า จี พี เอส ใช้ได้เอ่อ
ใช่ ถ้ามาครั้งแรกก็จับทีมา จับทีมาก็มาครั้งแรกก็จำได้แล้วก็ไม่ได้ยุบกระโดดอะไรแต่ธรรมดาแหละค่ะในกรุงเทพมันก็รถติดธรรมดา
ครับ และอยากบอกอะไรไหมครับกับลูกค้าที่ยังไม่รู้จักเรายังไม่เคยมาใช้บริการกับกับทางอ่าบริษัทเอ็มเพสครับ
อ่าใช่ก็อยากจะเชิญชวนแหละค่ะว่าเอ่อของของเขามีคุณภาพมีทุกอย่างที่เราต้องการบางอย่างก็อ่าแล้วก็บางอย่างอาจจะขาดแต่เขาก็สามารถรอระยะเวลาในการเสิร์ฟหาให้เราได้ ส่วนตัวพนักงานแบบน้องๆก็น่ารักทุกคนโอเคไม่ประทับใจค่ะเชิญชวนนะคะ
ครับขอบคุณครับวันนี้ครับขอบคุณคุณลูกค้าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ